สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันที่งานสังคมปริทรรศน์รัฐอยุธยานะคะ ประจำปี 2563 ของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศภายในงานเชิญชมค่ะ
นายนหนักหนาอยุธยาเมืองเก่าเมืองหลวงของปวงไทยเราแต่ก่อนเก่าที่ผ่านมา อำเภอ16แห่งมีภาชีบรรเพกเสนาพระนครศรีอยุธยาแล้วมาบางสายบางไทรนครหลวงเรื่อยไปบางบาน ไปเที่ยวลาดบัวหลวงหัวใจแสนห่วงถึงบางปะหัน ไปเที่ยวลาดบัวหลวงหัวใจแสนห่วงถึงบางปะหัน ผักไห่ใครทวินบางปะอินแสนวิลาศวังน้อยจำอย่าขาดมหาราชไม่ไกลกันผูกไทยเคยได้มาเยือน
ค่ะวันนี้เรามารู้ความเป็นมาเป็นไปของงานสังคมปริทรรศน์กันนะคะ
ครับผมครับ งานสังคมปริทรรศน์นะครับ มันเกิดขึ้นจากการอยากต้องการรวบรวมภูมิปัญญาของคนอยุธยานะครับ ซึ่งงานเราจัดมาปีนี้น่าจะเป็นปีที่5แล้วนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการให้นักเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยเนี่ยรักและสำนึกในบ้านเกิดนั่นเองนะครับ รู้ถึงประวัติความเป็นมาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รู้ถึงภูมิปัญญาของคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นซุ้มของอำเภอบางไทรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นักเรียนอันนี้เป็นที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นของดีของอำเภอบางซ้าย ซึ่งวันนี้เรามานำเสนอก็คืออันที่หนึ่งลูกชุบนะคะ เป็นขนมไทยที่ แถบอำเภอบางซ้ายนั้นทำการผลิตชาวบ้านได้ทำการผลิตแล้วก็สร้างเป็นอาชีพนะคะ แล้วก็วันนี้มีเห็ดทอดนะคะ ซึ่ง มีการปลูกเพาะเห็ดนะบริเวณอำเภอบางซ้ายด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆก็เลยนำเสนอผลิตภัณฑ์โดยการนำเห็ดมาทอด อีกอันนึงก็เป็นน้ำสมุนไพรนะคะ เพื่อชิมขนมเสร็จแล้วก็จะได้มีน้ำเย็นๆรับประทานกันจะได้สดชื่น
แล้วสถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำของบางไทรมีอะไรหรือเปล่าคะ
มี วัดบางซ้ายใน วัดบางซ้ายนอก แล้วก็ตลาดบางซ้ายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี้เป็นซุ้มของอำเภออะไรคะ
อำเภอเสนาครับ
อำเภอเสนามีอะไรที่แนะนำไหม
อำเภอเสนาก็จะมีจักสานไม้ไผ่เป็นสานเป็นฉลอมแล้วก็สานเป็นฉลอมหูหิ้วครับ
อันนี้เป็นสินค้าของท้องถิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วสถานที่ท่องเที่ยวของเสนาที่เป็นที่นิยมนี่มีอะไรบ้างไหมคะ
มีครับ มีวัดบางนมโค แล้วก็วัดบางนมโคจะเป็นขึ้นชื่อของอำเภอเสนาอยู่แล้ว
จะมีคนไปสักการะบ่อยใช่ไหม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นซุ้มของอำเภอบางไทรใช่ไหมคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ข้าวเม่าครับ
อันนี้เป็นของขึ้นชื่อของบางไทรหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แล้วบางไทรมีสถานที่ที่แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวไหมคะ
มี
แนะนำศูนย์ศิลปาชีพค่ะ ก็คือมันน่าจะเป็นแบบสิ่งที่คนรู้จักอะไรอย่างนี้ แล้วก็คือคนเราก็แบบยังไงอะ
เป็นภูมิปัญญา
ใช่ มันเป็นภูมิปัญญาของไทยอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้ทุกคนอะไปแบบไปดูอะไรอย่างเงี้ย คือเด็กบางคนสมัยนี้คือ อาจจะไม่ค่อยรู้จักแล้วอะไรเงี้ย ถ้าไปมันสามารถแบบรู้ภูมิปัญญาไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ซุ้มนี้ขายอะไรบ้างคะ
เป็นฮาโลฮาโลของฟิลิปปินส์ขนมพื้นเมืองของฟิลิปปินส์ค่ะ จะเป็นแบบพวกของหวานต่าง
อันนี้ขายเท่าไหร่มั้งคะราคา
ๆ อันนี้จะ 10 บาท ส่วนลอดช่องจะ15 บาทค่ะ
ฝากถึงให้คนมาอุดหนุนหน่อยไหมคะ
ถ้าใครสนใจสามารถมาซื้อได้นะคะ ขนมฮัลโลฮัลโลค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือขนมอะไรคะ
ขนมใส่ไส้ค่ะ
วิธีการทำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือพวกหนูจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีเกลือป่น มีมะพร้าวขูด มีน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ ในการแบบกะทิผสมค่ะ
แล้วเวลาที่พับที่เป็นห่ออย่างเงี้ยคือใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะ ถ้าทำนานแล้วก็คือมันจะเป็นทรงของมันเองเลยค่ะ
อันนี้คือใช้ใบจากอะไรคะ
ก็คือจะใช้ใบตองในการตัดค่ะ ก็คือใบมะพร้าวในการรัดค่ะ แล้วก็มีกัดไม้กัดนะคะไว้กัด
ไม้กัดนี้ทำจากอะไรคะ
ไม้กัดจะเป็นไม้ไผ่อะค่ะ ไม้ไผ่มาเหลาค่ะ
ทั้งหมดนี้คือใช้วัสดุจากธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมค่ะ
เป็นส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นตลาดนัดพอเพียงของเด็กนักเรียนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยกันนะคะ น้องจะเอาของมือสองหรือของที่ตัวเองไม่ใช้แล้วนำมาขายต่อ ส่วนภายข้างในจะเป็นสินค้าพวกตุ๊กตาเสื้อผ้าและก็ขนมที่น้องๆนำมาขายนะคะ แล้วก็จะเป็นการหารายได้เสริมให้น้องๆด้วยค่ะ ส่วนทางนี้จะเป็นโรตีสายไหมแล้วก็น้ำตาลนะคะของน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นขนมเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนทางนี้นะคะจะเป็นมุมเสื้อผ้าหรือว่าของใช้ที่น้องไม่ใช้แล้วและนำมาขายต่อค่ะ ฝั่งนี้เป็นของตุ๊กตาหรือของโอท็อปที่น้องนำมาจากที่บ้านนะคะ ตอนนี้รำวงของอยุธยาวิทยาลัยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ใครที่สนใจรำวงรอบละ10 บาทเท่านั้นค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนมาเล่นรำวงกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบอสครับ
มีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับงานนี้บ้างคะ
ก็สนุกดีได้เห็นคนแต่งตัวกัน
แล้วมีแผนจะเข้าไปร่วมรำวงกับเขาไหม
ไม่เอาเขิน
เข้าไปร่วมความสนุกกับเขาหน่อยไหมล่ะคะ
ไม่เป็นคนไม่ชอบเต้นอยู่แล้วเลย
แล้วมีอะไรอยากให้ทางโรงเรียนปรับปรุงไหมคะ
ไม่มีครับวันนี้สนุกดีแล้วชอบ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์ชื่ออะไรคะ
ครูเพนทิพย์ค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมนี้บ้างคะ
อ๋อ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและเด็กๆได้แสดงออกนะลูกนะ ตอนนี้มีรำวงนะคะเด็กๆซื้อช่วงนี้ ห้าอะไรนะ20 แถม 1อย่าลืมมารำวงกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าว่าไง
อาจารย์ยังไม่ได้ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรคะ
สวัสดีค่ะครูชื่อว่าสุดารัตน์ลาดนอกนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกสอนมาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองค่ะ
อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมนี้บ้างคะ
จริงๆ ส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่ามันส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยกล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้เด็กๆเนี่ย ได้สนุกสนานผ่อนคลายจากที่เรียนมาอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้คือเห็นว่าทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยมีความร่วมมือกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมาจากทำอะไรกันบ้างคะ
4/4ค่ะ
อันนี้สายอะไรคะ
ศิลป์ภาษาเกาหลีครับ
แล้วแบบ กับกิจกรรมนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกครับผมได้ผ่อนคลายจากการเรียนนะคะ
แล้วแบบอยากเข้าไปรำวงกับเขาบ้างไหม
รอรอบต่อไปครับผม
อันนี้เข้ากับทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เข้าค่ะ
แล้วมีอยากให้ทางหมวดสังคมปรับปรุงอะไรบ้างไหมคะเกี่ยวกับกิจกรรม
ปรับปรุงเหรอคะ ก็แบบว่า มันบอกไม่ถูกมันก็สนุกดีอยู่แล้วก็ ถ้าสนุกกว่านี้ก็ดีกว่ากัน
ค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะ กับบรรยากาศภายในงานสังคมปริทรรศน์ของโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จะสนุกแค่ไหนให้ติดตามดูกันนะคะ และเจอกันปีหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ